ข้าวของเงินทองบางทีเราต่อสู้ทำงานทำมาหากินกว่าจะได้มานะตอนได้มามันก็สุขใจสักพักก็ต้องแสวงหาใหม่นะเหมือนยาเสพติด แต่ถ้าเรารู้รูปรู้นามเห็นธรรมชาติของรูปของนาม รู้รูปวัตถุ รู้ใจของตัวเอง ทำบุญมันก็ได้บุญนะเพราะว่าระหว่างทำบุญใจเราก็ผ่องใสเราโอ้นี่แหละตัวบุญนะเวลาโกรธปั๊บเนี่ยเรา จิตใจมันบูดมันบึ้งเนี่ยโอ้ได้บาปจริงๆด้วย ฉะนั้นคนที่รู้จักรูปจากนามภาวนาจนเห็นรูปเห็นนามแล้วไม่สงสัยในพระพุทธศาสนาเลย ฉะนั้นวัดปฏิบัติต่างๆเพื่อความงามต่างๆพระเจ้าท่านบอกว่าพุทธศาสนาเนี่ยเป็นต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่สามารถให้ร่มเงาแก่สรรพสัตว์ได้ ทางปฏิบัติจริงๆเนี่ยคนเราเกิดมาไม่สนใจว่าเป็นพระป่าพระบ้าน ไม่ว่าอิสลามไม่ว่าพุทธความทุกข์มันเกิดได้ทั้งหมดเลยทีนี้ก็เลยพระอาจารย์รวบรวมว่า เอามาทั้งหมดรวมทั้งหมดเลยพระป่าพระบ้านวิธีปฏิบัติต่างๆของเซน อะไรที่พ้นทุกข์ได้เอามาทั้งหมดเลย
ไอตอน ไอตอนปฏิบัติมันลืมว่าเป็นพระป่าพระบ้าน
อืม
มันเป็นขันธ์ห้าเป็นร่างกายเฉย
ดูขันธ์ห้าเฉยๆขันธ์ห้าของเรามันประกอบด้วยดินน้ำลมไฟ ทีนี้คนทุกวันนี้ไม่รู้จักรูปไม่รู้จักนาม อาศัยรูปสำคัญบางคนอาศัยรูปสำคัญอาศัยทองสำคัญกว่านะมิตรกตัญญูไม่ต้องสำคัญหรอกนะอาศัยที่ดินตอนแรกเป็นพี่น้องกันรักกันดีแต่เงินทองที่ดินแบ่งไม่ลงตัวก็โกรธกันนะเพราะมันเห็นแต่รูปนะว่าไม่ได้ปฏิบัติธรรมไม่รู้ธรรมก็ไม่เห็นว่ามันมีรูปมีนามนามคืออะไรนามคือความคิดอยู่เฉยๆคนเราจะโกรธไหมไม่โกรธแต่มีคนด่าปั๊บโกรธทันทีนามมันทำงานนามภายในตัวทำงานทีนี้การปฏิบัติธรรมเพื่อให้เห็นรูปเห็นนามพร้อมกันจะได้ละมันได้ ทุกวันนี้เด็กรุ่นใหม่ก็ภาวนาหรือภาวนาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะก็เอาไม่เอารูปเลยเอาแต่รูปไม่เอานาม หลายอย่างมากเลยนะเอาแต่รูปไม่เอานามปฏิบัติไปเอาทำไมไหว้ทำไมดอกไม้ไหว้ทำไมข้าวพระพุทธ ถวายน้ำพระพุทธรูปทำไมเออก็ไม่ใช่น้ำพระพุทธเรียกว่าพุทธานุสติเอาพระพุทธเจ้านะมาไว้ในใจของเรา รูปปั้นต่างๆพุทธเจ้าในพระคัมภีร์เนี่ยไม่ได้บอกให้สร้างพุทธรูปนะและก็ไม่ได้บอกว่าอย่าสร้างพุทธรูป
ไม่ได้บอกให้สร้าง แล้วก็บอกว่าไม่ได้บอกว่าไม่ให้สร้าง
อืม
ไม่มีทั้งสองอย่างนะครับ
ทีนี้อย่าถ้าพุทธรูปสร้างเสร็จแล้วโยมมองพุทธรูปข้างบนสิ แล้วหันไปทางอื่นแล้วจำภาพพระพระนี้จะไปอยู่ในใจทันทีเห็นไหมโยมกลับไปจากศาลาถ้าจำพระนี้ได้พระก็อยู่ในใจถ้าพระจองจังก้าอยู่ในใจออกโฉนดในใจเสร็จแล้วโจรมันจะเข้าได้ โลภโกรธหลงมันเข้าลำบากฉะนั้นเราเลยจำเป็นต้องอาศัยนิมิตอาศัยใจเรารู้จักใจเราทำกุศลนะจัดดอกมงดอกไม้มันชื่นใจนะพระอาจารย์ก็เอาพิธีโบราณมาเลยสมัยก่อนเนี่ยข้าวปลาอาหารไม่ค่อยมีหรอกจะหาเงินสดมาติดซองผ้าป่าได้ไม่มีเป็นไงเอาผ้าไหมมาแขวนแทน เอาต้นกล้วยเอาใบกล้วยเอาเอากล้วยเอาพวกฟักแฟงแตงโมผลไม้มาแทนนะเพราะว่าตัวเองไม่มีเงินนี่ก็ทำตามโบราณกันเห็นแล้วก็ชื่นใจเห็นรากเหง้าว่าเออประเทศเราเป็นประเทศกสิกรรมเว้ย
ผลไม้
มันก็ใจมันก็อ่อนลงเห็นไหมทำใจทั้งหมดไหนเงินทองแบงก์กล้วยมะม่วงมันไม่รู้เรื่องหรอกแต่ใจเรามันรู้เรื่องใจเราเรื่องก็มีความสุขโอ้เห็นคำเอื้ออาทรเห็นอดีตต่างๆเห็นความเย็นใจต่างๆนี่ก็ว่าทำแบบรู้รูปรู้นามนะไม่ใช่เอาทำสุดโต่งเอาแต่รูปไม่เอานาม บางคนเอานามไม่เอารูปเอานามไม่รูปก็แก้ผ้าไปซะงั้นไม่ต้องห่มใส่เสื้อผ้าอะไรหรอก
รูปมันจะเป็นยังไงก็ช่างมันเออ
ทีนี้พอเห็นรูปเห็นนามเสร็จแล้วประโยชน์เยอะนะประโยชน์เยอะเพราะว่าทางพ้นทุกข์ก็ไปทางนี้แหละทางรูปทางนามนี่แหละนะไม่ทำชั่ว ไม่ทำชั่วนะก็ทำทำกุศลให้ถึงพร้อมเนี่ยเราทำบุญทำกุศลนั่นแหละใจมันปลื้ม ร้อนหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เปลี่ยนแล้วมันพระอาจารย์ไม่ปล่อยร้อนถึงสองทุ่มหรอกเดี๋ยวก็พิธีก็เลิกแล้วกลับบ้านขึ้นรถปั๊บก็เย็นแล้ว พอเย็นปั๊บโยมก็จะดีใจเดี๋ยวลงรถก็ร้อนแล้ว มันเป็นอย่างนี้นี่แหละคือธรรมะคือธรรมชาตินะบางทีเราเอาแต่ใจตัวเองว่าอยากให้เป็นอย่างนี้มันไม่ได้นะเราต้องยอมรับกฎธรรมชาตินะธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้นะ มันมีรูปมีนามปนกัน อยู่ด้วยกันทั้งคู่นี่แหละเพราะฉะนั้นการศึกษารูปนามวัตถุที่ใกล้เราสุดคืออะไรคือตัวเรานี่แหละนะเป็นวัตถุที่ใกล้ที่สุด เมื่อร้อยปีที่แล้วเราไม่มีนะไม่มีมานั่งอยู่อย่างนี้นะร้อยปีที่แล้วในโลกนี้ไม่มีเรา ร้อยปีนับจากนี้ไปก็จะไม่มีเรา เราอุบัติขึ้นขณะหนึ่งเท่านั้นเองในขณะที่อุบัติขึ้นร้อยปีเนี่ยใช้ประโยชน์มันเต็มที่ใช้มันกำหนดดูรูปดูนามจนมันสามารถพ้นทุกข์ได้ เมื่อก่อนนี่จีวรเนี่ยพุทธเจ้าไม่ได้กำหนดรูปแบบนะ และสมัยนั้นนะโจรเยอะบางทีก็อาศัยจีวรผืนเดียวเลยไม่ได้แบ่งเป็นขอบเป็นเขตเป็นขันมันงามเมื่อมันงามก็โดนจับดักปล้นดักจี้ไปนะทำให้เกิดปัญหาเยอะแยะเลย พระพุทธเจ้าเลยบอกท่านอานนท์อานนท์เธอไปจงออกแบบจีวรมาแล้วกันนะว่าจีวรแบบไหนที่ว่าโจรไม่อยากได้นะเขาชอบผ้าที่ไม่มีตำหนิแต่จีวรพระมันเป็นผ้าตาบนะผ้าตัดตัดเป็นชิ้นๆนะหนึ่งขันสองขันสามขันขันแปลว่าส่วนนะทีนี้พระเจ้าอนุญาตเลยได้อย่างต่ำต้องแบ่งเป็นห้าชิ้นแล้วก็มาเย็บเย็บรวมกันใหม่หรือเป็นผ้าจีวร ท่านอานนท์เนี่ยระหว่างนั้นท่านก็มองไป เป็นฤดูเกี่ยวข้าวพอดีนะที่เมืองมคธท่านมองไปก็เห็นคันนาวางอยู่นะ แล้วก็เห็นว่าเออเราเนี่ยเป็นพระภิกษุเป็นผู้ขอเที่ยวบิณฑบาตนะชาวนามีบุญคุณกับเรามากนะก็เลยออกแบบจีวรเป็นรูปคันนาซะเพื่อไม่ให้ลืมว่าโอ้เราเนี่ยอาศัยข้าวเขากินนะเนี่ยจีวรก็เลยมาเป็นลายนี้ พระเจ้าก็เลยกำหนดสีของจีวรเนื่องจากผ้าสมัยนั้นมันหายากสีที่ใช้ก็เป็นสีจากเปลือกไม้บ้างเป็นแก่นคูนบ้างนะเป็นโคลนแดงบ้างนะหมักเป็นสีต่างๆ ท่านก็เลยเห็นว่าสีมันมีเยอะก็เลยกำหนดว่าสีของจีวรที่พระเจ้าอนุญาตให้ใช้ได้ คือท่านห้ามไม่ให้ใช้นะท่านไม่บอกนะท่านบอกข้อห้ามห้ามไม่ให้แดงล้วน เห็นไหมพระจีนเนี่ยแดงล้วนไม่ได้มีขาวแต้ม อย่าห้ามไม่ให้ครามล้วนครามล้วนก็คือน้ำเงินนะมันจะเป็นคารวาสไปเป็นผ้าไหมผ้าแพรไปไม่เหมาะกับพระ ห้ามครามล้วนห้ามเหลืองล้วน ห้ามแดงล้วน นี่ก็เลยเป็นสีขมุกขมัวสีตุ่นๆไปบางสมัยก่อนใช้โคลนแดงเป็นหินเป็นแร่ชนิดหนึ่งนะเอามาทุบๆทำเป็นโคลนบ้างเปลือกไม้บ้างต่างๆสีออกมาก็เป็นหลากหลายสวยงามเหมือนดอกไม้ ดอกไม้ถ้าสีเดียวมันก็มาไม่จืดๆเหมือนกันนะถ้าดูหลากหลายไปแต่สมัยก่อนไม่มีการกำหนดนะพระป่าอยู่ที่อยู่กับตอไม้ตอหญ้าเอาสีขึมๆสีกรักไปตามเรื่องนะพระบ้านสะอาดอ้านหน่อยไม่ค่อยเปื้อนดินเปื้อนโคลนอาบน้ำบ่อยแต่พระป่าเนี่ยอาบไม่ค่อยอาบน้ำบ่อยหรอกถ้าบางทีต้องนั่งอยู่อย่างนั้นนั่งภาวนาบนตามดินตามดอนมาหาน้ำลำบากสมัยก่อนไม่มีใครบวชเล่นนะได้ข่าวว่าเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยเป็นพระพุทธเจ้าเสร็จแล้วนะไปศึกษาผู้พ้นทุกข์อย่างเดียวเลย แล้วก็มีอยู่คราวหนึ่งคุยกัน นะมีภิกษุถามพระเจ้าว่าเอ๊ะ มีเกณฑ์แค่ไหนพระองค์ถึงตถาคตถึงจะให้เรียกว่าเป็นพระเถระ พระเถระนี่ใช้เกณฑ์อะไรเรียกว่ายกให้ผู้นั้นเป็นพระเถระพระเจ้าบอกว่าเราเรียกผู้ที่ ละกามได้แล้วเป็นพระเถระก็คือถ้าเรียกอนาคามีขึ้นไปเป็นพระเถระ กามก็คือความสุขจากรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสถ้าละอันนั้นได้แล้วเนี่ยเรียกว่าพระเถระ ทีนี้พอสมัยก่อนบวชมาก็บุกเอาบุกเอาเลยนะสิบปีเนี่ยสิบพรรษานะถือว่าช้ามาก ช้ามากแต่ท่านก็เอาย่อนๆนี่แหละเอาอย่างขี้เกียจในสิบพรรษานะยังไงก็ต้องเป็นเถระต้องเป็นอนาคามีแต่ทุกวันนี้มันก็ไม่ใช่นะบางทีบางทีหลายปีก็ยังละกามยังไม่ได้นะเออมันก็เถระก็เถระสมมุติไป นี่เล่าให้ฟังนะประวัติพระพุทธเจ้า อ่ะนี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะโอ้สีสวยใช้ได้เหมือนกัน
สีโบราณดี
สีโบราณดีอันนี้ใช้กรักแก่นขนุนรวมกับ
กับไอไอโกโซน
กรักอาโกโซนอาโกโซนนี่สีออกแดงๆแถวโทนพระพม่าเหมือนผ้าไหมย้อมแดงเลยอาโกโซน
ครับ
จริงๆพอย้อมสีเนี่ยต้องผสมหลายสีนะผสมหลายสีไม่ให้มันเป็นสีล้วนผสมสีนู่นเป็นสีนี้ไป แล้วที่โยมเห็นตารางตารางนี่เรียกว่าขัน ขันภาษาบาลีแปลว่าส่วน เมื่อก่อนสมัยแรกๆเลยเอาอะไรมาก็ห่มห่มสวยงามโดนโจรปล้นหมดแขวนไว้ก็โดนขโมยผู้เจ้าเลยให้ตัดตัดตัดเป็นชิ้นๆอย่างน้อยห้าชิ้นอันนี้รู้สึกว่าพระป่านี่อย่างน้อยเก้าชิ้น ถ้าถ้าพระบ้านเนี่ยท่านเก้าชิ้น
กาวขัน
เก้าขัน แล้วเก้าขันแต่ถ้าใครอุตสาหะเยอะร้อยขันก็ได้ ไม่ว่าหรอกดูแล้วเธอเป็นจี้กงไปเลยก็ได้นะ แต่ท่านอานนท์ท่านพากันตัดเป็นระเบียบนะแต่สมัยก่อนเนี่ยได้ผ้าเหลี่ยมมาก็เย็บแบบเหลี่ยมได้ผ้ายังไงก็เย็บแบบอย่างนั้นแหละนะไปตามเรื่องไป เออ นี่ประเพณีกฐิน เนื่องจากฤดูกาลกฐินเนี่ยมันเพิ่งหมดจากหน้าฝนหมาดๆสมัยก่อนภิกษุเนี่ยเวลาออกพรรษาเสร็จรีบเลยมาหาพุทธเจ้ามารายงานบางคนปฏิบัติธรรมอาจจะมีสวะอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นสงสัยวิ่งรีบมาหาพุทธเจ้าเลยพอ ภาวนากฐิน ภาวนาอะไรนะออกพรรษาจบ
ออกพรรษา
พากันมาเลยเปียกน้ำคงน้ำค้างมาลงมารับเจอฝนกลางทางโคลนเต็มไปหมดเลยพระเจ้าบอกดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอให้อยู่ทำกฐินให้เสร็จก่อน เป็นอุบายพุทธเจ้าแล้วก็ได้ผ้าใหม่ และอานิสงส์ของกฐินมีอะไรบ้างสำหรับพระที่จำพรรษาอยู่นี่ นะสี่เดือนนี้ท่านให้สิทธิ์ไม่ต้องเอานะข้าวของบริขารไปครบสำรับก็ได้นะ ส่วนภิกษุหนุ่มเณรน้อยต่างๆสามารถไปโดยที่ไม่ต้องบอก เอ่อเจ้าอาวาสก็ได้สี่เดือนนะ แล้วท่านอนุญาตให้ฉันคณะโพธก็คือฉันเป็นกลุ่มได้ แต่ว่าพระป่าในฉันเรียงแถวกันถ้าฉันเป็นกลุ่มอะไรเกิดขึ้น โอ้แสบเนาะแสบเนาะโอ้แสบบ่ มันไม่ได้อย่างนั้นอ่ะเหตุในการส่งออกมันหาแต่แสบไม่แสบอยู่นั่นแหละ ธรรมะที่แท้จริงนะมันอยู่ที่กายที่ใจเราอันนั้นแผนที่ตู้ไปได้ไปดูแผนที่เขาเขียนไว้กันลืมพระอาจารย์ก็ลืมก็เปิดดูบ่อยนะบางทีเจอสภาวะอะไรต่างๆนะไม่แน่ใจพระอาจารย์ก็เปิดดูโอ้อย่างนี้นี่เองนะชื่อนี้ชื่อนี้ อ้าวค่อยๆไป